มาครับทุกท่านมาตามกันต่อนะครับผมจอนนี่จัดวิธีการทำคลิปในรูปแบบใหม่นะครับผมนี่ มี หน้าตาของผมแล้วก็จะมีฉากข้างหน้าด้วยนี่นะครับทุกท่านหลายคนน่าจะชอบใจมันก็จะเห็นบรรยากาศใช่ไหมครับทุกท่านนะเห็นบรรยากาศแบบคลิปไปด้วยแล้วก็เราก็พูดไปด้วยมัน <laughs> เกิดอะไรขึ้นล่าสุด
ครับ กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมแทนคุณจิตติสระนะครับแล้วก็วันนี้กับคุณต้นอ้อแล้วก็ผู้เสียหายนะครับวันนี้เราก็มาขอความช่วยเหลือจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับก็ได้มีการประสานกับทางท่านที่ปรึกษาท่านนะครับแต่ว่าทราบว่าวันนี้ท่านต้องไป
อ่ะ แต่ช่องนี้มีแต่เสียง
ให้ข้อมูลที่สภานะครับเดี๋ยวท่านจะส่งตัวแทนท่านมาเป็นหัวหน้าสำนักรัฐมนตรีนะครับมารับหนังสือก็มี3ประเด็นหลักๆท่านหนึ่งครับสวัสดีครับครับ ก็มี3ประเด็นหลักๆนะครับหนึ่งเนี่ยก็คือว่าร้องขอความช่วยเหลือกรณีถูก กรมบังคับคดียึดบ้านนะครับบ้านที่ อยู่อาศัยเนี่ยนะครับด้วยสาเหตุว่า ไปจ้างทนายเฮียนะครับทนายเฮีย นะครับคนตื่นมือทนายดังเพี้ยนะครับทำให้เกิดความเสียหาย
ฮะ
ต่อการที่เดิมทีรถติดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็เอาถูกแนะนำชักจูงจูงใจหลอกล่อให้ขับรถไป
นายเฮีย
จำนองที่จังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็ไปถึงเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเต็นท์รถไม่ใช่เป็น
เออ
ธนาคารหรือไม่เป็นศูนย์บริการเกี่ยวกับ
แล้วมันเป็น
สินเชื่อแต่เป็นลานมันสำปะหลัง
แล้วมันเป็นอะไร <laughs> เป็นลานมัน
นะครับซึ่งก็เลยทำให้ผู้เสียหายเนี่ยก็แปลกใจแต่ว่าด้วยไม่มีทางเลือกนะครับขับรถไปหลายร้อยกิโลนะครับตามคำบอกของทนายเฮียนะครับสุดท้ายก็ไปได้เงินมา 40,000 บาทแล้วก็ถูก ตัดหักค่าดอกเบี้ยไป 4,000 บาท 10% ทันทีเลยนะครับประเด็นนี้ก็
ไฟแนนซ์นอกระบบนี่เหรอ
จะให้ตรวจสอบด้วยว่าเป็นการคิดดอกเบี้ยเกินจริงหรือไม่แล้วก็นัดหมายเอาเงินไปให้ทนายดังกล่าวนะครับ 12,000 บาทที่ปั๊มปตท.ที่จังหวัดสระแก้ว
อ๋อ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ต่อสู้คดีอะไรต่างๆมาแล้วก็ศาลก็มีคำสั่ง ยึดรถนะครับ
ครับ
เขาก็จะเอารถไปคืนอยากได้รถไปคืนก็ติดต่อทนายเฮียมา2 ปี
อืม
ทนายก็ไม่ติดต่อไม่ยุ่งไม่คุยไม่อะไรเลยจนในที่สุดบ้านถูกยึดครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นแรกก็คือที่เดือดร้อนสาหัสเลยคือเรื่องบ้าน ทั้ง4ท่านเนี่ยมีคุณแม่ลูก2แล้วก็มีคุณน้าอีก1คนที่เป็นผู้เสียหายนะครับก็เดือดร้อนสาหัสแล้วก็รถที่ถูกเอาไปเนี่ยเป็นรถที่ใช้ในการทำมาหากินเป็นรถที่เรียกว่ามีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตของเขาอย่างมากพอถูกยึดไปด้วยจะขอรถคืน ก็ไม่ให้ก็บ่ายเบี่ยงจนบ้านถูกยึดตามมาเพราะทนายเฮียคนเดียวนะครับแล้วซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับพอ
ฮะ
ติดต่อไปว่าบ้านโดนยึดแล้วสิ่งที่ได้คำตอบมาคืออะไรรู้ไหมครับ รอให้ขายทอดตลาดก่อน แล้วค่อยไปถ่ายถอนคืนครับ
อุ้ย
นี่คือคำตอบของทนายเฮียครับ
เป็นอย่างนั้นไป
เพราะฉะนั้นนะครับเรา ไม่นิ่งนอนใจนะครับ เราไม่นิ่งนอนใจเราเลยอยากได้ความยุติธรรมไหนๆก็มีกระทรวงยุติธรรมแล้วเราต้องมีความยุติธรรมด้วยนะครับจึงได้ประสานมาทางท่านที่ปรึกษานะครับและท่านก็เพื่อนำเรียนต่อท่านรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีก็ได้กรุณานะครับส่งผู้แทนมาเพราะวันนี้ทราบว่าท่านติดภารกิจสำคัญที่สภาด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันก็คือการร้องมัญญาทนายครับ
ครับ
เพราะว่าทราบว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านเป็นนายกพิเศษ
ว้าย อ่า
ของสภาทนายความเช่นเดียวกันโดยตำแหน่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปร้องต้องบอกว่าทนายเฮียคนนี้ กลั่นแกล้งพวกเราสารพัดอย่างคุณต้นอ้อเคยไปร้องเรื่องเชื่อมจิต นะครับสภาทนายความก็ ด้วยความเคารพนะครับท่านจะอ้างกฎกติกาแต่ท่านควรจะมาศึกษาดูงานกรมคุ้มครองสิทธิ์ของกระทรวงยุติธรรมผมเคยมาร้องที่นี่นะครับกระบวนการจัดการดีมากเลยครับเขาจะไม่เปิดเผยชื่อของผู้ร้อง
ท่านพยักหน้าเลยนะ
แล้วก็ทำเป็นเหมือนคำถามไปถามแล้วก็แนบหลักฐานไปพอประมาณแล้วก็ตั้งกรรมการมาสอบหรือพิจารณาทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อให้ความเป็นธรรม
เออดี
เพราะอะไรครับเพราะว่าพอสภาทนายความเนี่ยนำข้อมูลของผู้ร้องซึ่ง ในเอกสารเนี่ยเขาเขียนคำว่าการกล่าวหา ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเป็นคู่ความกันนะครับ
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็เอาเอกสารนั้นไปฟ้องหมิ่นประมาทครับ
อุ้ย
ซึ่งผมก็ปรึกษานะครับท่านอุปนายกของสภาทนายความว่าทำแบบนี้ได้เหรอ
แบบนี้แย่นะ
เขาบอกจริงๆไม่ควรทำหรอก แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าไปถึงศาลศาลก็เห็นพอมีมูลก็ประทับรับฟ้อง
อ้าว ไม่ควรทำแล้วทำทำไม
ก็มีความเดือดร้อนของการมาใช้ เรียกว่าใช้ช่องทางผมได้ปรึกษาท่านอุปนายกนะครับ
แปลกๆนะสภาทนายความ
ท่านคณิตอาจารย์คณิตนะครับซึ่งเป็นอุปนายกที่ดูแลเรื่องมัญญาทนาย ว่า ถือว่าผู้เสียหายเนี่ยคุณต้นอ้อก็เป็นผู้เสียหายด้วยก็ใช้สิทธิ์ตามกระบวนการไปเข้าสู่ช่องทางในการร้องเรียนแต่กลับถูกเอาไปฟ้องนะครับ
เดี๋ยวนะสภาทนายความทำแบบนี้ได้ยังไง ผมเดือดเลยนะเนี่ยเอาจริง นะครับแบบนี้ต้องแบบ นะต้องไปรวมตัวกันที่สภาไหมเนี่ย มันก็จริงนะอย่างพี่อี้พูดนะไปดูงานซะบ้างนะครับผมกับกระทรวงยุติธรรมเนี่ย นะครับเวลามีคนไปร้องเรียนไปร้องขอให้ตรวจสอบนี่นะครับผม นะมันก็จริงนะสภาทนายความนี่เป็นทนาย นะครับ มีความรู้ด้านกฎหมาย นะ เวลาที่จะแบบไปสืบสาวเรื่องราวกับทนายที่ถูกกล่าวหานี่นะครับผมไม่ว่าจะประเด็นไหนเรื่องไหนนะ ผมว่าปิดชื่อของผู้ร้องไว้ก่อนก็ยังดีนะก็ตั้งเรื่องไปสอบถามก่อน นะครับผม นะครับเพื่อที่จะหาข้อมูลของทนายที่ถูกกล่าวหาไปอย่างเงี้ย นะครับถ้ามันมีมูลหรือมีอะไรต่างๆนี่ก็ค่อย เปิดทุกอย่างอย่างเงี้ยมันก็ดีนะ ครับแต่นี่ นะครับผม ให้ ผู้เสียหายหรือผู้ร้องเนี่ยนะครับถูกฟ้อง แบบนี้หมายความว่ายังไง แบบนี้หมายความว่ายังไงครับ ทุกท่าน ไม่อยากจะพูด แต่พี่น้องประชาชนคนไทยน่าจะรู้กันอยู่แก่ใจ นะครับว่ามันหมายถึงอะไร นะครับ มันเกี่ยวกับผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรผมไม่ทราบนะอันนี้
ซึ่งก็ ผมก็เลยไม่ไว้ใจแล้วก็ไม่มั่นใจตอนนี้ก็เลยอยากจะ มาขอพึ่งพาบารมีกระทรวงยุติธรรมนะครับเรามาในฐานะประชาชนเต็มขั้นนะครับแล้วก็ผู้เสียหายเดินทาง
โอ้โห สภาทนายความเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชน นะครับ ฉะนั้นแล้วคนที่ไปร้องผมฝากเลย นะครับต้องแจ้งตรงๆกับสภาทนายความและห้ามเปิดเผยตัวเรา นะครับผมให้ตั้งเรื่องขึ้นไป สอบถามก่อนนะครับผม นะครับ มันก็เข้าท่านะ พี่อี้นำเสนอได้ดีและโอเคมากๆนะครับถ้าแบบนี้ใครที่แบบไปร้องขอให้ตรวจสอบทนายไปร้องทนายนี่นะครับเป็นผู้เสียหายนี่นะครับผม ก็โดนแต่ฟ้องกลับฟ้องกลับอยู่อย่างเงี้ยนะครับผม นะครับต้องไปโวยครับแบบนี้นะครับผมต้องไปโวยครับ นะ ผมว่างานนี้พี่อี้น่าจะได้ฎีกาผมว่านะ น่าจะได้ถวายฎีกาผมว่า ดูแล้วสภาทนายความเนี่ยก็ นะไม่อยากจะพูดผมเห็นนั่นแหละแต่ว่าก็แบบ คือมันเราก็แบบเป็นประชาชนเนาะนะครับ
ทางมาไกลมากจากจังหวัดนครราชสีมา ออกเดินทางตั้งแต่ตี 3 ตี 4เมื่อวานนี้นะครับ ไปแจ้งความที่กองปราบเสร็จเกือบ 3 ทุ่มนะครับพวกเราก็ช่วยดูแลหาที่พักให้
เหนื่อยอ่ะ คนที่ตกเป็นเหยื่อนี่แม่งเหนื่อย
อย่างดีเป็นที่พักของแม่บุญธรรมผมนะครับแล้วก็ดูแลอาหารการกินให้นะครับแล้วก็ตอนเช้าก็เดินทางมาแต่เช้าเพื่อมาที่นี่ ไม่ทุกข์ใจไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ทรมาน
ตอนแรกผมขอขั้นนะขอแทรกพี่อีก ตอนแรกผมคิดว่าถ้ารถผมส่งไม่ไหวผมก็จะว่าจะปล่อยให้ยึดไปเลย มันไม่ได้นะเนี่ยมันจะถูกฟ้องปล่อยยึดไม่ได้ นะครับตอนแรกคิดง่ายๆนะว่าถ้ามันไม่ส่งไม่ไหวก็ปล่อยให้เขายึดไป มันไม่ง่ายแบบนี้สิเดี๋ยวเขาจะฟ้องหัวเอา <laughs> นะครับแต่มันก็ไม่ได้ผ่านไฟแนนซ์นะมันเป็นเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับไฟแนนซ์อยู่แล้ว นะครับ อันนี้ผมผ่อนตรงกับศูนย์รถแต่ส่วนใหญ่คนที่ส่งไม่ไหวเขาก็จะแบบ ถ้าเราส่งไม่ไหวจริงๆนะถ้าเป็น ของบริษัทศูนย์รถเนี่ยนะเราก็ ไปให้คนอื่นส่งต่อนะครับเราก็อาจจะแบบ ขายฟรีให้เขาเลยให้เขาไปส่งต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือเราอาจจะเอาเงินส่วนบางส่วนที่เราคิดว่าเราสมควรได้เราก็ ขอเขา4-50,000 แสนหนึ่งก็ว่าไปตาม ความเหมาะสม นะครับผมก็วางแผนไว้แบบนั้นนะถ้าผมส่งรถคันนี้ไม่ไหว
คนไม่เคยโดนหมายศาลว่าจะยึดบ้าน
ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน
เออ
บ้านก็อยู่กันบ้านหลังเล็กๆนะครับเป็นที่อยู่ที่กินที่นอนมาวันดีคืนดีไปไว้ใจทนายเฮียนะครับก็เลยผิดพลาดเดี๋ยวเราฟัง เสียงความรู้สึกในหัวใจ ของผู้ที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากการใช้กระบวนการยุติธรรมที่ไม่ชอบธรรมของทนายเฮียคนดังกล่าวครับ เล่าเหตุการณ์คร่าวๆก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็ น้าหนูใช่ไหมคะเอารถอะค่ะไปจำนำไว้กับเขาไปจำนำไว้กับทนายค่ะ
อืม
คือเขาแนะนำให้ไปค่ะเพื่อว่า
อืม
จะได้เอาเงินตรงเนี้ยค่ะในส่วนเนี้ยไปจ้างเขาว่าความขึ้นศาลนะคะ พ
อ๋อ
อได้เงินส่วนนี้มาใช่ไหมคะหนูก็เอาน้าหนูก็เอาไปจ้างเขาเนี่ยแหละค่ะพอไปจ้างเขาเสร็จ
ได้มา 40,000
ใช่ค่ะได้มา
เอาไปจ้าง 12,000
เอามาจ้าง12,000
โดนหักดอกเบี้ยไป 4,000
ใช่ค่ะแล้วก็เหลือเงินติดตัวกลับบ้านประมาณ20,000 20,000กว่าๆประมาณนี้ค่ะ แล้ว
อื
ก็
ม
นั่นแหละค่ะพอ
วิธีการ
ขึ้นศาลไปจน ได้สัก ทนายมาขึ้นศาลให้แค่ครั้งเดียวค่ะมาให้เห็นแค่ครั้งเดียวแต่ว่า
ฮะ
มีคนอื่นว่าความแทนค่ะทนายอีกท่านหนึ่งเขาว่าความแทน
อุ้ย
ซึ่งหนูจะบอกว่า คือทางหนูอะค่ะจ้างทนายคนนี้
เออ
ไม่ได้จ้างอีกท่านหนึ่งมาว่าความให้คือทนายคนนี้เป็นต้นเรื่อง
อ๋อ
แต่ว่าเขาอะไม่มาดำเนินการให้เพราะเขาให้ทนายอีกท่านหนึ่งมา
อืม
ซึ่งพอเวลาที่เรามีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเงี้ยค่ะหนูอยากจะถามกับทนายต้นเรื่องไม่ใช่อีกคนนึง
อืม
ซึ่ง พอเวลาที่ถาม คือเราต้องการที่จะถามกับตัวต้นเรื่องค่ะไม่ใช่กับอีกคนนึง
อืมครับ
คือ
แต่พอถามไปแล้วเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยอะค่ะก็คือเหมือนพอติดต่อไปสอบถามโทรไปส่งข้อความอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้โทรกลับมาเลยแค่บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยค่ะ
น่ะ
2 ปีค่ะที่ไม่ได้โทรกลับมาหรืออะไรเลยค่ะให้อีกทนายท่านหนึ่งโทรมาแทนค่ะพอเป็นเรื่องนะคะพอมีข่าวเรื่องรถอะค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบให้อีกทนายท่านหนึ่งอะค่ะโทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อ๋อ
ว่าแบบเออมีความสุขหรือยังสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนที่จะถูกยึดบ้านนะคะมันคือสบายดีใช่ไหมคะหรือยังไงหนูก็ไม่เข้าใจกับคำถามอะค่ะ
โอ้ คำถาม
เป็นไงความรู้สึกที่
ไม่น่าจะถามเลยนะ
ต่อสู้มารู้สึกไงบ้าง
หนูสงสารพ่อแม่ค่ะเพราะว่า
อ่า
พูดดังๆนะ
คือ เขา หนูคิดว่าเขาน่าจะรู้สึกแย่พอสมควรค่ะเพราะว่า เนี่ยวันเนี้ยที่พวกหนูออกมาร้องอ่ะเขาก็พ่อกับแม่เขาก็รู้สึกว่าแบบ คือเหมือนพ่อแม่ปกป้องลูกไม่ได้เลยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า พวกหนูต้องทำไงคะ
อารมณ์โดนยึดบ้านนะครับ
เพื่อแบบ เพื่อครอบครัวของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
ทุกท่าน เอาที่ซุกหัวนอนเรานี่มีอยู่ที่เดียวเนี่ยจู่ๆมีวันดีคืนดีเขาจะยึดบ้านเราเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงเอาแค่ความรู้สึกเนี้ย นะครับ
แม่หนูยังนั่งร้องไห้อยู่ทุกวันเลยค่ะจนมาเมื่อเช้านี้แม่หนูก็ยังร้องไห้อยู่เลยค่ะ
แน่ เห็นไหม
คือถ้า
ชีวิตก่อนเกิดเรื่องเนี่ยคือเหมือนแบบนะคะ
แล้วเขาว่ายังไง
เดี๋ยวเอา
เขาไม่ได้ติดต่อกลับมานะคะเพราะว่า
อีกช็อตหนึ่งนะครับผม
ด้วยสาเหตุอะไรอันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะแต่ว่า คือเขาคือตัวต้นเรื่องอย่างที่หนู
มาช็อตนี้ก็ มอบหนังสือนะครับผม มอบเสร็จแล้วนะ มอบเสร็จแล้วถ่ายรูปอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับปรากฏว่า
มั่นใจไหม คุณต้องการรู้สึกเย็นในหัวใจหรือไม่
เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม
ครอบครัวของเราเปิดโรงงานรองเท้ามากกว่า
สักครู่หนึ่ง
10 ปีที่
ภาพสุดท้ายใครเห็นรถคันนี้นะครับช่วยติดต่อเจ้า นะครับ
เดี๋ยวผมจะให้พี่คนหนึ่งพูดนะ
ทนายหรือไม่ เดินทาง
นะครับ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของทีมคณะ
เดี๋ยว ให้กระทรวงพูดก่อน
ทางผู้ยื่นหนังสือแล้วก็ทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในส่วนประเด็นที่ ได้ฟัง จากผู้ร้องแล้วก็ทางคุณอี้แจ้งเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีอยู่3ช่องทางที่ อยู่ในภารกิจของกระทรวงยุติธรรมที่พอที่จะ จัดไปตรวจสอบให้ท่านได้นะครับเรื่องแรกก็เรื่องของการถูกบังคับคดี นะครับอันนี้ก็จะประสานหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งข้อเท็จจริงก็จะขอศึกษาเพิ่มเติมในรายละเอียดที่ท่านส่งมานะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของท่านจะยื่นสอบคดีบรรยาทนายความ
อ่า
นะครับอันนี้ก็จะประสานทางสภาทนายความให้
อืม
พิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ในส่วนที่3ในกระทรวงยุติธรรมเองก็ยังมี กองทุนยุติธรรม นะครับที่ คอยช่วยเหลือประชาชนพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับไม่ว่าท่านอาจจะยัง ถ้ามีการถูกฟ้องขึ้นมาแล้วก็ท่านต้องใช้ทนายความ นะครับทางกระทรวงยุติธรรมเราก็มีกองทุนยุติธรรมที่จะช่วยเหลือท่านทนายความในเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้คดีให้
อืม
นะครับรวมถึงหากว่าต้องมีการโต้แย้งสิทธิ์อะไรต่างๆที่ต้องมีการฟ้อง ผู้เกี่ยวข้อง ที่ท่านคิดว่าทำให้ท่านเสียหายนะครับทางเรา ก็มีเงินกองทุนยุติธรรมตรงนี้ที่จะช่วยในเรื่องค่าทนายความนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็รายละเอียดก็จะ
อืม
ขออนุญาตไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม นะครับแล้วก็ผลยังไงก็จะรีบแจ้ง ทาง ผู้ร้องแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องให้ทราบความคืบหน้าเป็นระยะต่อไป นะครับ ทางกระทรวงยุติธรรมเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนแล้วก็มายื่นที่นี่ในทุกๆเรื่องนะครับยังไงก็จะดำเนินการให้ ทุกท่านโดยเร็วที่สุดนะครับขอบคุณครับ ครับ
อืม
มีกรมบังคับคดีก็มีเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชั้นบังคับคดี นะครับก็จะมีการเชิญทั้งทางโจทก์แล้วก็จำเลย ให้มาเจรจาไกล่เกลี่ยกัน นะครับจุดประสงค์ของเจ้าหนี้ก็ต้องการได้รับการชำระหนี้นะครับแต่ถ้าฝ่ายลูกหนี้ยังติดขัดเนี่ยก็ยังสามารถยื่นคำร้องเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้นะครับรายละเอียดข้อเท็จจริงเนี่ยขอไปศึกษาก่อนเพราะว่าผู้ร้องทั้งท่านมาทั้งหมด4ท่าน แต่ละท่านเนี่ยข้อเท็จจริงก็คงจะแตกต่างกันไป นะครับยังไงเราก็จะเร่งประสานงานหน่วยที่เกี่ยวข้องในกระทรวงยุติธรรมให้ นะครับอย่างเต็มที่นะครับ ครับกระทรวงยุติธรรมก็มันเราก็มีหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือว่าการฟ้องคดีแพ่งคดีอาญา นะครับค่าเหล็กค่าจ้างทนายความก็จะมี เราก็มีประกาศคณะกรรมการกองทุนยุติธรรมกำหนดอัตราไว้นะครับซึ่งวงเงินก็จะมีตั้งแต่
อ๋อ
15,000 บาท 20,000 บาท 3,000 บาทไปจนถึง 50,000 บาทแล้วแต่ความยุ่งยากซับซ้อนของคดี นะครับอันนี้ก็มีหลักเกณฑ์ไว้นะครับซึ่งการให้ความช่วยเหลือก็จะดูตามหลักเกณฑ์ เป็นหลัก นะครับ
อ่ะมาที่คนนี้ครับที่เด็ด
เขา ตอนแรกเขาให้จ่ายก่อน12,000เพื่อจะดำเนินการฟ้องไฟแนนซ์กับทางเต็นท์รถให้
อืม
เราก็ให้เขาไป12,000แล้วเขา ทุกครั้งที่เขามาเขาก็จะบอกว่าโอนค่าน้ำมันให้พี่หน่อยนะ
ฮะ
เขามาถึงส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมาว่าความให้
มีขอค่าน้ำมันด้วย อ๋อ
บางครั้งเราก็ไปขึ้นศาลเอง โดยที่ไม่มีทนายใช่
เออไปขึ้นศาลเองก็มีเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวนะแม่งกูจ้างทนายแล้วนะเนี่ยแล้วให้ไปขึ้นศาลเอง แล้วก็บอกขั้นตอนในการทำ แบบนี้มันเป็นการทิ้งลูกความนะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหนะครับผม สภาทนายความจะทำอะไรล่ะทีเนี้ย ต้องถามแล้วนะ จริงๆทุกท่าน ไปคอมเมนต์ที่เพจสภาทนายความกันเลยครับแบบนี้ ไม่ไหว ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไปรวมตัวกันที่นู่นแล้วนะครับผมด้านหน้าประตูหมดแล้วบัดเนี้ย นะครับไปสอบถามให้รู้เรื่อง
เขาแล้วนะ
ใช่
หนัก
แล้วเดือดร้อนทุกข์ทรมานสาหัสยังไงบอกฮะ
ก็ไปขึ้นศาลเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่เราทำตามที่เขาแนะนำเรามา
นี่
เราก็ทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเลยขั้นตอน
แล้วจริงๆจริงๆอ่ะเดิมทีอ่ะ leasing เนี้ย
โอ้โห
มันมีความผิดปกติอะไรด้วยตั้งแต่เซ็นสัญญาไปไงเซ็น
เซ็นสัญญายอดก็ไม่ตรงที่เราไปยื่นกู้
นะ
เรากู้แค่100,000เขาไปลง300,000กว่า
อืม
พอมาขึ้นศาลอีกทีเขาก็แก้เอกสารมีรอยลบมีเปลี่ยนวันที่ทุกอย่าง
ตอนเซ็นเราเซ็นใส่กระดาษเปล่าหรือว่าเห็นมี
เซ็นเป็นเอกสารสีขาวเอากระดาษเปล่าทับมือค่อมให้เราเซ็น
ไม่ให้เราดูรายละเอียด
ไม่ให้เราดูรายละเอียดอะไรเลยค่ะ
ตอนนั้นมีทนายไปด้วยไหมตอนที่เราเซ็น
ไม่มีค่ะแต่เรามีรูปถ่ายเอกสารกำกับทุกอันแต่ตอนนี้คืออยู่กับอีกฝั่ง
ไม่มีเลย อยู่กับทนายเอาไปด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ให้เราเอามาไว้เลย
โอ้โห
แล้วตอนที่เราไปปรึกษาเขาบอกเราสู้คดีเป็นไงจะชนะจะแพ้ยังไง
เขาบอกเราชนะแน่นอนแล้วคือในตอนทำสัญญาไม่มีชื่อพี่สาวเป็นคนค้ำ
วะ อ๋อ
ไม่มีคนค้ำเลยง่ายๆเพราะเงินแค่100,000
ไม่มีคนค้ำ
ใช่ค่ะ
เงินแค่100,000แต่ไปมามีหมายศาลมาว่า
มีไม้สารมามีพี่สาวเป็นคนค้ำแล้วมีเพื่อนอีกคนนึง
เป็น 350,000
อ๋อไปเติมชื่อพี่สาวด้วยว่าเป็นคนค้ำและมีเพื่อนอีกคนนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอีกคนไม่มีทรัพย์สินให้ยึดเลยมายึดพี่สาวแทน
อ๋อพอเป็นคนค้ำแล้วจาก100,000เพิ่มไปกี่แสนนะ
350,000ค่ะ
350,000อยู่ๆ
ก็เพิ่มอีก
ก็แล้วก็มีเซ็น
ก็เพิ่มมาเลย
250,000
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเซ็นกำกับด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะตอนที่เราเซ็นเขาไม่ให้เราดูใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีเซ็นแล้วเขาไม่เคยไฟแนนซ์เนี่ยไม่เคยส่งสัญญาเช่าซื้อให้เราเลยเวลาเราไปขอเขาก็บ่ายเบี่ยงตลอด
บ่ายเบี่ยงตลอด
จน
รู้ไหมทำไมคนรวยถึงนอนเพียงพอ6 ชั่วโมงแต่คุณนอน 8ชั่วโมงยังไม่พอ
โอ้โห เอามาอีกแล้วครับทุกท่าน อย่างไวเลย
นั่นเป็นเพราะคุณนอนผิดหมอน
เอาช่องจอนี่ฝากดูโฆษณาจนจบเลยนะ
โอเคก็เลยติดหนี้350,000 ทางที่กู้แค่100,000
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องไปพึ่งทนายเฮียคนนี้
ใช่
ก็เลยซวยเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ คือทางครอบครัวเขาเนี่ยเดินทางมาเนี่ยเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้มีสตุ้งสตางค์แต่ก่อนเดินทางมาเขาขอแล้วว่าหนูขอทำขนมส่งก่อน แล้วก็กู้รายวันมาเพื่อจะเติมน้ำมันมานะคะ ฝากบอกทนายท่านนี้ด้วยว่า เขาไม่ได้รับค่าจ้างจากใครนะคะแต่วันนี้ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านเห็นนะคะ เห็นถึงความลำบาก ก็เลยฝากเงินจำนวนหนึ่งเอาไว้ให้เป็นค่าน้ำมันรถกลับบ้านนะคะ แล้วก็ เอาไว้ดูแลแม่อาจจะเป็นจำนวนไม่มากนะคะ แต่ว่าคนเขาเห็นถึงความเดือดร้อนของคนที่ได้รับผลกระทบจากทนายท่านนี้นะคะ นี่คือคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ โดยที่ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยาม การเป็นมนุษย์ด้วยกันสำหรับคนคนหนึ่งนะคะ คุณดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องดีเลิศเลอ 100% หรอกค่ะ แต่คุณควรจะทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้ มันถึงไม่ได้รับผลกระทบเลวร้ายขนาดนี้นะคะเอาขอเป็นตัวแทนมอบให้กับครอบครัวนะคะ
นี่นะครับผม ก็โอ้โหต้องบอกว่า ผมเชื่อนะ ลูกความที่อยู่ในประเทศไทยนี่อีกหลายคนนะ กับหลายๆทนายนะไม่ใช่ทนายคนหนึ่งคนใดนะหลายๆทนายนะผมว่าน่าจะโดนกันอีกเยอะ น่าจะมีอีกหลายเคส ซึ่งผมโดนมาแล้วนะครับผม คือผมจะเล่าให้ฟังนะประสบการณ์ทนายความนี่แสบนะบางคนนะ คือกินสองข้าง ผมเป็นโจทก์เนาะ ผมก็ ให้ทนาย ทำคดีให้ใช่ไหมครับ ก็พูดดีแหละตอนที่รับงานเราไปแล้วนะครับผมแต่พอแบบไป ขึ้นศาลจริงๆนะครับผมปรากฏว่า เราก็มาดูเรามาเห็นเรามาสังเกตท่าทีพฤติกรรมของทนายของเราเนาะ ปล่อยให้เราแบบโดดเดี่ยว ให้คำปรึกษาเราน้อยลง นะครับดูไปดูมาแล้วก็มารู้ภายหลังว่า กินทั้งสองฝ่าย ไปคุยกับทางฝ่ายจำเลยก็คือไปช่วยฝ่ายจำเลยอีกเฉยนะครับแต่จะรับเงินมายังไงอะไรยังไงเราก็ ไม่รู้รายละเอียดมากนะครับ แต่ว่าดูท่าที มันดูท่าทีออกนะครับผม นะ แล้วก็ไปสนิทสนมกับทนายฝั่งตรงข้ามแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราคิดหลายๆอย่างนะครับทุกท่าน ก็คือแบบจบกันแบบไกลเกลี่ยแหละแต่ว่าคือแบบไกลเกลี่ยแบบขาดทุนยับนะครับ เฮ้ยนะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาครับทุกท่านก็พูดเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์นะครับเราจะ จ้างทนายเราก็คุยกับทนายตรงๆเลยตรงๆทุกเรื่องเหมือนผมคุยทุกเรื่องนะ ผมคุยทุกเรื่องเลยในสิ่งที่ทนายจะทำอ่ะ ผมพี่ผมปรึกษาหน่อยนะผมเคยเจอทนายแบบนั้นแบบนี้มาเราก็พูดกับเขาฟังเลยกับทนายคนใหม่นะ ผมเคยโดนมาแบบนี้อุ้ยพี่ทนายคนใหม่เขาก็บอกว่าอุ้ย พี่ไม่ทำแบบนี้อยู่แล้วโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ของผมเนี่ยในส่วนตรงนี้ไปหลังจากนี้ไปผมก็จะเอามาเล่าให้ประชาชนฟังแบบนี้ นะครับ เวลาถ้ามีคดีนะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับจากเรื่องนี้นะครับผม เอาไว้เจอกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะยาวแล้วคดีไอ้คลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ